มาส่งถึงปีน้องผู้กำแถมปันแห้งเขาขาตั้งเพงในคาอเมื่อในกอมียันยนวันที่เสียดเลือนทวนหนึ่งสองแห่งเศร้าสีเยี่ยนในขาะตอนตานราไล่การข่าวเขาขาดตอนี้ได้กอข่าาเดี๋ยวตั้งข่าวเงาเกลี่ยรองผู้คานปากซึกหลอยตั้งตาไอเกล่าดกว่าทีสือข่าวว่าซ้อมตีนสาเวงกดขายในตึกสืบเปลี่ยนปังตึกกันเฮาแห้งไว้อยู่ตั้งผายซุ้มวยดีเขากอไปซิมไรตับมันดังเก่าในขาอเดี๋ยวตั้งข่าวเงาในเสียวก่มาผักตอนปั้นปีน้องเขากว่าในขา เมื่อวันที่6เดือนทวน1ซอยแหงซาว4ในคณะอันเป็นผ่ายผูคานปากซึ่งร้อยตาไอเกี่ยวลาดกว่าตีสื่อข่าวเขาว่าจีน่าจีเวงกดขายเสื้อหน่อถึงในวันที่6วันเมื่อวานน่นหะค่ะยังตึกสืบมีปากตึกต่อกันฮาวแห้งไว้อยู่วันไหนตับอยู่หาของสีซึ่งมันเขาอันเกอไว่าจีน่าเวงกดขายนั่นก่อตอถึงไว้ยวัน2ม้งเมื่อซึ้อน้่นน่คะผ่ายซุมวมดีเข่าเสียยังตึกสืบมีปากตึกต่อกันอยู่วันในคะอ่อ ตาไอจอสืบลาดแทงว่าอันไร้อมูลมาเมื่อวัายวันหนึ่งมองต่อสองมองเมื่อว่าในแต่ตั้งสองผ่ายตึกสืบเปลี่ยนปางตึกต่อกันไว้อยู่ตับคละยะสองสี่หนึ่งอันป้าไว้ตีปอกหนึ่งผ่ายโรกเวียงกดขายนั่นก่อตั้งผ่ายซุ้มไม่ดีเอาคาลายเขา,ขาปืดยือแต่เสียมเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเลนตีเซมเปอร์เบอร์ปีไปเสียงพุ่นว่าไงก้นนั้นสิเวงกดขายก้อนหนึ่งก้อลาดว่าตับมันอันป้าไววตี กุงกองมูลนันแตแจะถอยออกกว่าเสียมือในวันที่สี่ปุ่นเยา้าเมื่อแล้วอันกึศกอกึศตังตับผิวหาเขาในปุ้นตีกดขายเหมือนหนังตับนำฟักกาตับตาโมงแง่โมงจีเสือนยายเย้าเสืตับเสือนายเขาว่าป้าผู้แผ่นการซื้อเขาอยู่เศร้าไห้กูตับเยา้าเหลือเสือนายแก่กา้านข่ยะเนาะดินนัตตับปางเศร้าของสีึงส่งมันเขาเสือนายนาผ่านด้านของสีซึกมันเขามีใบป้าวางเฮอร์มินแล่ตับเคืองลงป้า คนนัดเยวียงกดขายสืบหลัดเหนงไหนเกี่ยวกับเรืองลองสายง่ายเวียงกดขายแตะเมือนวันที่หานั่นไละยิ้ยนว่าของสิซึ่งมาและซึ่งร้อยมีลองป่องแรงอุบโ้ก,กันอยู่กล้วยกะว่าเผิดถึงมาหกโมงนั่นไรงิ้ยนเสียงกองหยุดแทงหมอกสิบกำนั่นมื่อนวันที่หาป่นมาได้ก่ออ่ำไรเง้ยนเสียงกองเสียงกลางสังย่าหนังเก่าในข่าวคนเมืองหลัดเนี่ว่าเกี่ยวกับเรืองลองซึ่งร้อยและซึ่งมาอุบกุ้มงบงี้กันนั่นใจแต้อยู่หื้อในนั่น ภายผู้ขานปากตึกตตองถามกว่าตีซึกอันอยู่น่าซึ้เขาอยู่ยอดเปืดออ่ำไหลหูกเขาเงาเกี่ยวกับเรือลองรองในวันไหนเมื่อผู้คานปากผายซึ่งลอยกับสืบก,กว่าตีผู้คานปากซึ่งมันเจ้าหันเกี่ยวมินทุนผู้ขานปากซึ่งมันนั่นปีกไว้ลองกับสืบแหละกับสืบติดต่ออ่ำไรลวันในค่ะเมื่อเหลียวในตั้งเขาเอาเวียงก้นขายในไรลปีกไว้เสียก้นอันออกกว่าก็ออกป้วนเสียก้นอันคำไว้ในเวียงนั่นก่อขึ้นตั้งนำ้ำเส้ออันออกก่อยอนนั่นก็อํ่ำมีขว้งตาเขาขึ้นที่ในเวียงก ลาากวาติสื่อข่าวหนังไนเหมือนในวันที่หาปนมาด้ผ่ายซื้อลอยลานว่าอันไรเปลี่ยนปังตึกกันเสื้อกดขายในลไรเปลี่ยนปางตึกต่อกันตั้งซื้อมานเขาผ่ายซื้อมานเขาเอาเฮอร์วินวายสิบสองสนไน่มาพูดยีซ้อมตีน้ำปางตึกนั่นอยู่แทงลองหนึ่งเวียงกดขายในเปลี่ยนเวียงอันกุ่นกล้าดังขายอันลูกตั้งเมืองแขกเนตซาบซึ่นมาคอนไวน้นำแหละเปลี่ยนเส้นร้างต่าก้าขายเขาออกเมืองอันลำลองเตะในขาออ ออขานในก่อเปลี่ยนข่าวเงาเงาไล่ปลางตึกตีนเนอร์สวเวงกดขายวันเหมือนในในขันอ๊อปปิ้งซ้ำว่าตีนเนอร์สวเวงกดขายในมีข่าวว่องแวีงมาว่าภายหลังของสิซึ่งมันเขาในเต่ว่างเขิงเหยียในเสตา้ากล้วยกววาวะอ่ำไปมีข่าวแจ้งเลี้งหลังเก่าในขันอ๊อปสุดสีนใน่ในขันขึ้นมาถอมด้วยข่าวเงาในขะ,ค,ะคนเมืองมิดไม่เจอกุไลเปลี่ยนปางตึก๊กใหา่ตีนเนอร์สวเวงเมืองมิดแทงในขันอ๊อปซุ่งยิบกองกลางเศ้าเคยแถมแห้งซึกเอื่อมซำเวียงเมืองมิดน้ำเฮ็ดหนเมใ่ากเลลยปรุน่คะ เมื่อวันที่หาเลนทนหนึ่งซอยซาสีข้าวยามกลางคำซึกขางเขียเอซึกตางเทียนเหนี่ยและซุ้มเกตแขก้ก้นเมืองผีเดียบโฮมกันเอ็นแห้งเขานเดมีอยู่หมอโคกปากตรงหนึ่งขาเอิ่มสำเวียงเมืองมิดนสินไตประหอกตั้งน้ำผ่านดันของศิซึ่งมานเขาก็ลูกตั้งเวียงเหลือเสี้ยก็แถมแห้งซึกขึ้นมาแทงตั้งนำเหมือนกันในคาออผู้ตรองหนึ่งการซึกอปัดเมืองมิดลัดกว่าที่สื่อข่าวผู้แต่หอกเขาว่าซึกขางซึกลอยแหล่ผีเดียบใน เขาลูกตั้งวันปดัดวันจางกลางซส่อนั่นมาโฮมกันแทงเส่ย่ำเดี๋ยวในเขาเข้ามาเอื่อมจำไห้เอ็นแห้งเขาเดมีอยู่อ่ำย่ำหกปากในเขาเตะเขาหลวมยืนในเวียงห้าอ่ำนั้นเขาเตะเขาตึกตะปางเศร้าของสีซึ่งมันคละยะสามสี 3, 4, 8, 2, 7, 6, แ่แปดสองเจ็ดหกแหละสองสองสามนั้นห้าก่ออ่ำหูย่ำเดี๋ยวจอมตั้งในกลางเวียงเมืองมีซนั้เย็นสี่สี่หมดไวไ้วานหันย่ำเดี๋ยวตั้งผ้ดับซึ่งมันก็ลูกตั้งเวียงเหลือสีแถมแห้งซึ้งขึ้นมา ตั้งเมืองมิดในตั้งนำเหมือนกันในยาวคนบรรดาพื้นตีเวียงเมืองมิดลาดกว่าตีสึกข,ขาวปุระหอกเขาแทงว่าซึ่งมันแถมแห้งซึกลูกตีเวียงเหลือมาในอ่ำย้อมหาซิบย่าก่อเพกันเสเอาตีอยู่ไห้ซ่อมห้องเ็นลงปองจึงเส้อในเสย,ย่าก่อตั้งกองลงเขาวไว้สำหรับเปลี่ยนปางตึกกันมาแต่ก่อตีเวียงเมืองมิดในตีเปลี่ยนหาแห้งตีสุดเยวย้อนว่าตั้งสายในซ้ําซึ่งมันเขาแถมแห้งซึกมาาง,งลูกตั้งเวียงเหลือเสขึ้นมาก่อแผ่อย่าววาตั้งสายลิ้นสายกลางหาเส้อใน ตอนหนังซึกขังและซึกลอยเทียนเหนี่ยวเอเขาขึ้นตึกรับบางเศร้าตับอ่อนเขาดีวันปัดวันจางกลางนั้นกล้วยเขาป่อเครื่องวินมาปล่อยหมากซอยเยาวันในคราวนั้นงสองสามวันมาไหนก้นเวียงเมืองมีงมดกาอ่อนการแหนโคเสเงื่งปลายกว่าสู่เวียงเหลือมันตะลไว้กำบันน้ำเย้ามันนั่งหานขายโคกุลของกินย่ำแดดซ้อมกลางเวียงเส้ในเกาะถูกป้งไว้ตั้งน้ำเย้าก่อการลงเส้นในแทงต้อเตว่ามีกาดพักยืนางเขียวเนื้อปลาอิดออดกล้วยตึกปิดขายไั้งในขาออ เมื่อในวันที่หาในกออยู่ในต่าบางเศร้าข่าสิซึ่งมันอันป้าไว้จีนได้วียงเมืองบิดในเสือเละยื้อกองหลงกวาดตั้งวันสังกังหมอกสามลูกเลือดสินั้นตั้งเมืองกุดก่อยื้อกวาดตุ๊กซ้อมสันลอยเส้นนันแทงตั้งน้ำเหตุเหตกคนเมืองบิดเขาอ่อนกันตุ๊กใส่โกเฮเสืออ่ำไรลับเลยนอนตั้งดีในเขาอาคารในก่อเปลี่ยนเงาไล่ปางตึกจีนได้วียงเมืองบิดในข่าเนาะซสือหัวกอลีขากรรมลึกในก่อยินซมนับยำเอากลุ่มมุนถึงปีน้องพวกกันแถมปันเฮ้าเขาดังเสียงอยู่ข เินสมนับย่ำยันนำเสยขาวทายเกาลีะ,ะสุข่ะ